แต่ใครที่เข้าใจผิดไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูที่ผม stream นี่ก็ทำไงได้เนาะ ก็ถือว่าเราได้อธิบายไปแล้วแล้วกัน ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆในในนั้นเขาจะเข้ามาดูเราครบทุกคนไหม แต่ที่ผมอยากให้เขาเข้ามาดูจริงๆเลยเนี่ยคือพี่โอลิเวอร์นะโอลิเวอร์เซเว่น ผมอยากจะบอกว่า ใจเย็นก่อนนะพี่ <laughs> เฮ้ยแม้ว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะครับผม อย่าเพิ่งเรียกเราว่าเป็นสถุนเลยนะ นี่มันคือคลิปนี้ เข้าใจยังไงพวกโง่นี่ไอ้แมวมันพูดเข้าใจยังไงพวกโง่ ไหนวะ เออ
ตัดด้วย มึงฟังก็เลิกพิมพ์นะไอ้พวกโง่
<laughs> ไอ้ละ
ไอ้ควาย
ไอ้ละไอ้ละอ่ะเนี่ยประมาณนี้
พิมพ์อยู่นั่นน่ะรู้ยังไอ้โง่นี่เหตุผลไอ้ควาย
อ่า เนี่ยประมาณนี้กันประมาณนี้ไม่ได้บอกเลยว่าด่าใครด้วยนะ ไม่ได้บอกเลยด้วยว่าด่าใครด่าใคร ไม่ได้บอกว่าด่าใครด้วยก็คือจู่ๆมาเลยตุ้มขึ้นมาเลย ฟังไว้นะไอ้พวกโง่ ไม่ได้บอกเลยว่าด่าใครนะครับ ว่ามึงด่าคนที่เขาเข้ามาด่ามึงหรือว่ามึงด่าคนทุกคนบนโลกใบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออมานะน้องเจซึ่งไม่มีมูลไม่มีอะไรเลยไม่มีการเกริ่นที่อะไรทั้งนั้นนะครับ มาเลยตุ้ม ถ้าเป็นผมผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันอารมณ์เหมือนแบบไอ้เชี่ยกูก็สงสัยเฉยๆบางทีนึกออกไหม อารมณ์เหมือนแต่คือไอ้แมวไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น คือไอ้แมวมันจงใจให้จะด่าคนที่เข้ามาด่านะครับแต่คือไอ้แมวเนี่ยมันไม่ได้พูดไง <laughs> ว่าด่าใคร ถ้าเป็นผมผมดูผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะแบบไอ้เชี่ยกูก็แค่สงสัยปะวะ กูอยากรู้ว่าทำไมเจ้าแม่ถึงไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ กูก็สงสัยอ่ะอ่าฮะ เนี่ยฮะดูไอ้แมวตอบกันนะถ้าพูดดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดคิดว่าหยาบประเทศมั้งนั่งชิป คลิปบนโอเคดีพอฟังคลิปล่างไม่แปลกใจเลยที่ทีมจะโดนถ่วงไม่บ่อยเวลาพลาดแล้วคงไม่น่าเห็นใจ <laughs> เออ รู้เลยว่าวุฒิภาวะเป็นยังไงก็คงแค่คนเล่นเกมเก่งละมั้งแบบนี้อ่า ฝีมือดีนะยอมรับแต่ skill ปากแต่ละคนนี่ใช่ย่อยเลยอ่ามาไป ต้องใช้คำว่า skill ปากเนี่ย คือยังไงดีวะ โอ้ย คือเล่นเกมอะเนาะแต่ผมว่าทุกวันนี้ผมเล่นเกมอะผมพยายามที่จะพูดให้ดีที่สุดที่จะทำได้เลยนะเว้ย คือเวลาทุกวันนี้ผมเล่น Public หรือผมเล่นอะไรผม stream เนี่ยผมจะพยายามพูดคำที่มันสุภาพที่สุดที่ผมจะทำได้เลย ผมผมแบบฝึกเลยด้วยซ้ำอะถึงขั้นต้องฝึกเลยด้วยซ้ำว่าแบบกูจะไม่พูดนะเว้ยถ้าเกิดเล่น Public อะจะไม่พูดเลยว่าแบบ มาดีเหี้ยมาดีสัตว์น็อกไปดีเหี้ย มาดีเวนอะไรเงี้ยผมจะพยายามไม่พูดเลยเพราะผมไม่อยากให้มันแบบเนี้ยนึกออกปะสุดท้ายแล้วอะแต่เอาจริงๆอะ คือทุกคนเล่นเกมแม่งพูดหมดนะเว้ย แต่คือพอเราแม่งพอเราแม่งอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะเป็นจุดสนใจอ่ะ มันเลยเป็นแบบนี้ไง ประมาณนั้นอ่ะมันเลยเป็นแบบนี้แต่ทุกวันนี้ผมพยายามที่จะใจเย็นให้มากที่สุดเลยผมเล่นเกมเนี่ย ผมพยายามจะพูดคำที่มันสุภาพที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ ผมพยายามจะพูดให้ดีที่สุดเลยประมาณนั้น เรื่อง skill ป่ามันเลยแบบ บางทีเราก็เล่นเกมอ่ะเรามีอารมณ์ร่วมกับเกมอ่ะนึกออกปะ เรายิงเขาตายแล้วก็ค่อนข้างสะใจอะไรเงี้ยบางทีนะมันก็มีบ้างนะ หรือบางทีมีคนมาด่าเราด้วยคำพูดที่มันหยาบคายอ่ะเราจะด่าเขาคืนด้วยคำหยาบคายมันมันไม่ได้หรอนึกออกปะ อืม คือเข้าใจแหละว่าเราอยู่สังกัดนู่นนี่นั่น แต่คือไม่ได้มีกฎไหนของสังกัดห้ามด่าคนดูที่เข้ามาด่าเรานะครับ อย่าง เอ เอฟ เนี่ย มันมีคนดูเข้ามาด่า เอ เอฟ แบบหนักมากนะครับสังกัดเขาก็ขู่ว่าจะฟ้องไอ้พวกที่ด่าด้วยซ้ำนะครับ เออ อย่าให้บุรีรัมย์ต้องทำแบบนั้นเลยนะครับ คือสุดท้ายแล้วก็คอมเมนต์เสรีกันไปเต็มที่แต่คือพอถึงเวลาที่คุณมาด่านักกีฬาเนี่ย และนักกีฬาจะด่าคนคืนบ้างเนี่ยมันผมว่ามันสินเสมอกันนะมันไม่ได้แปลว่า คือเขาอยู่เป็นนักกีฬาคุณสามารถด่าเขาได้แต่นักกีฬาเนี่ยไม่สามารถที่จะด่าคุณได้ ผมว่ามันมันไม่ค่อยแฟร์นึกออกปะ คือเราก็คนเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าเราเราก็เป็นคนเหมือนกันที่จะสามารถ เวลาที่มีคนมาด่าเราด้วยคำพูดที่มันรุนแรงเราก็ควรที่จะพูดคืนกลับไปได้บ้าง ด้วยคำพูดที่มันรุนแรงได้บ้าง แต่ไม่ใช่การเหยียดนะผมไม่เห็นด้วยกับการการเหยียดนะครับ การเหยียดเนี่ยผมผมไม่ไม่เห็นด้วยเอาคำพูดที่มันแบบ อยู่ในความพอดีอะแต่ไม่ใช่แบบเราเป็นพระอิฐพระปูนไม่ทำอะไรเลยอารมณ์เหมือนมีคนมาด่าเราเราก็ต้องนิ่งไว้นะเพราะเราอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะ เราต้องห้ามนิ่งไว้นะ แต่มันไม่มีสัญญาข้อไหนที่นักกีฬาห้ามด่าห้ามด่าคนที่มาด่านะ เออ ประมาณนั้นนะ แต่คือสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอารมณ์ประมาณนั้นแบบว่าอย่าไปสนใจเลยดีกว่าคือเราเป็นนักกีฬาจะมาสนใจพวกนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมถึงไม่เอาแล้วไงผมพอแล้ว <laughs> ผมพอแล้วเพราะว่าพอถึงเวลาที่เราด่าใครสักคนหนึ่งไปเนี่ย เอ้ยมันอาจจะมีคนเข้าใจผิดได้เวลาเราพูดเป็น long take เนี่ยถ้าเขาตัดไปเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยเราโดนเลยบอกเลย ผมก็เลยพอแล้วไงผมเลยบอกว่าพอแล้วผมจะไม่ด่าใครแล้ว <laughs> คือถ้ามันไม่เหลืออดจริงๆเนี่ยผมจะไม่ด่าใครเลยเลยนะครับผมจะไม่เอาแล้วผมจะไม่ด่าแล้วเพราะผมเบื่อที่จะ ต้องโดน complain แล้วเนอะวะคือเพราะว่าบางทีผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นผมด่าคนที่เขาตั้งใจจะมาด่าแต่มันก็ยังมีบางคนที่ไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วก็คิดว่าเรา toxic นะครับ คิดว่าผมเป็นคน toxic ไปซะงั้นทั้งๆที่เอาจริงๆอ่ะไอคนพวกนี้มันเข้ามาด่าเราเราก็ด่ากลับบ้างแต่ตอนนี้ผมพอละนอกจากมันจะหนักจริงๆเราถึงจะพูดบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มี ไม่ค่อยมีหรือมันมีผมก็ไม่สนใจแล้วนะ พอเลยผมพอเลยนะครับผมพอแล้วตอนนี้ผมเลย ไม่เอาแล้วไม่ด่าแล้ว เลิก <laughs> เป็นคนที่ดีแล้วนะครับ อาเมน พอนะครับ โอเค ผมถึงไม่ด่าใครว่าแบบนู่นนี่นั่นแล้วผมไม่ไม่เอาละผมเล่นดีกว่าผมตั้งใจเล่นผมตั้งใจแข่งของผม คนจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรเออประมาณนั้นผมคิดอย่างนี้ละตอนนี้ โอเคงั้นบายเลิกเชียร์ก็แค่คนเล่นเกมเก่งจริงๆแหละวุฒิภาวะต่อยต่ำกันต่อย ต่อย ต่อยต่อยต่ำต่อยต่อยต่ำวุฒิภาวะต้อยต่ำกันเหลือเกินเจริญเจริญเจริญลงลงเจริญลงเจริญลงนะไอ้หนุ่มเฮ้อ ผมดูและงั้นเลิกเชียร์จบกันทีมนี้วุฒิภาวะต่ำขนาดนี้เรียกสถุนยังได้เลยมั้งจากนิสัย ไม่ คือถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าเกิดสมมติว่าพูดในมุมที่มันแบบว่ามันมีคนมาด่ามันอะหนักมากๆมีคนมาด่าทีมเราหนักมากๆคือมันป้องใจที่จะด่าคนพวกนั้นไง แต่ผมเข้าใจแหละว่าคนในเนี้ยเขาไม่รู้ไงว่าไอ้แมวมันด่าถึงใครถูกไหม เขาเขาไม่รู้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าไอ้แมวเนี่ยมันด่าใครบ้างเขานึกว่าไอ้แมวเนี่ยมันด่าทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดที่ถามถึงเรื่องเจ้าแมนเนี่ยคือไอ้แมวด่าทุกคน เขาก็เลยคิดว่าไอ้แมวเนี่ยโอ้โหมึงเด็กเหี้ยวะ คือคนบางคนก็แค่สงสัยเฉยๆมึงจะด่าเขาทำเหี้ยอะไรกันนะอะไรนะเออเขาก็เลยพิมพ์ออกมาได้แบบนี้เว้ย เออซึ่งถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธนะแต่ผมรู้สึกแย่ว่ะ ผมรู้สึกแย่ที่ คือบางทีมัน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  เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอ่ะอันนี้คือผมพูดถึงกรณีเพื่อนผมนะ คือเพื่อนผมไม่ตั้งใจให้มันเป็นให้มันเป็นแบบเนี้ยนึกออกปะแต่มันเป็นคลิปแบบเรานั่งเล่นเกมอยู่อ่ะสามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอ่ะบางทีเราไม่สามารถที่จะ save คำพูดทุกคำพูดของเราได้อ่ะบางทีเราก็พูดไปด้วยความที่มันแบบเรารู้สึกอะไรออกไปเราก็พูดออกไป แล้วเราก็ไม่ได้กลั่นกรองว่าเราจะต้องพูดให้มันครอบคลุมทุกอย่างนะครับ ครอบคลุมคนนี้ครอบคลุมคนนั้นเราจะว่าถึงใครเราจะกล่าวถึงใครเราจะกล่าวไม่ถึงใคร เราจะต้องโฟกัสให้มันดี ผมเลยตัดเลยไง <laughs> ไม่ต้องโฟกัสที่อย่างนั้นผมจะไม่ด่าใครเลยจบ ผมไม่ต้องโฟกัส ไม่ต้องมานั่งเลือกว่าจะต้องด่ากลุ่มไหนไม่ต้องมานั่งเลือกว่า ต้องบอกเขาว่าเอ้ยผมไม่ได้ด่าคนที่เขาเข้ามาอะไรไม่ต้องพูดเลย นั่งเฉยๆนั่งเล่นเฉยๆจบจบไม่มีใครต้องเดือดร้อนนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีอย่างนี้แล้วตอนนี้ประมาณนั้น เด็กทำตามความสะใจพอดังพอเก่งแน่นอนก็เกรียนเยอะถ้าเอาพวกนั้นมาเก็บใส่ใจก็หงุดหงิดและแสดงว่าถือว่าสอบไม่ผ่านด้านความควบคุมอารมณ์ด้านความคิดด้านการแสดงออก อ่ะประมาณนั้น แต่อันนี้ผมเห็นด้วยอยู่ เห็นด้วยอยู่ ผมเห็นด้วยว่าพอพอเรามีชื่อเสียงเนี่ยมันก็จะมีคนมาด่าเราเยอะใช่ไหมถ้าเราเก็บมาใส่ใจเนี่ยมันจะทำให้เราหงุดหงิดง่ายนะครับ แต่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 มันก็ ใช้คำว่าไงดีอะ คือเราก็เป็นคนอะเนาะบางทีมันมีคนมาด่าเราเราก็อยากที่จะระบายออกไปบ้างอะนะ คือถ้ามันผมไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยแมวมันด่าเลยนะเว้ยเอาจริง ผมไม่ผมไม่เคยเห็นไอ้แมวมันมันจะพูดอะไรประมาณนี้เท่าไหร่นะ คือสุดท้ายแล้วมันก็เป็นคนที่มันอึดอัดอะมันอึดอัดมันก็อยากที่จะระบายออกไปบ้างนะครับ ผมยังถือว่าไอ้เรื่องประมาณเนี้ยถ้ามันด่าคนที่มันเข้ามาด่ามันไม่ได้ด่ากราดคนที่เขาหวังดีอะ ผมยังถือว่ามันก็ ก็มีได้บ้างอะแต่อย่าบ่อยแล้วกันเพราะถ้าบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะถือว่า toxic แล้ว ก็อาจจะแบบ คือมันเรื่องเจ้าแม่เนี่ยมันนานมากมาเป็นหลายเดือนแล้วไงมันก็อึดอัดมันก็เลยพูดออกไปประมาณนั้นอะนะ เออประมาณนั้นมากกว่า ก็แค่เด็กสถุนคนหนึ่งเลย ความคิดผมตอนนี้นี่อยู่บุรีรัมย์สังกัดอีสปอร์ตแทบใหญ่สุดในไทยนะเฮ้ยแต่นิสัยสถุนจังคนนี้นี่เอาเราหนักจัดเลย <laughs> เอาเราหนักมากเลย เด็กสถุน เบียร์ยูน่าจะมีคนดูแลภาพลักษณ์นักกีฬาหน่อยพูดตามใจปากมันเสียหายต้นสังกัด อ่าเป็นงั้น สีมืออย่างอย่างแต่ปากแซบๆอย่างนี้พี่ชอบ อ่า ระดับ บี อาร์ ยู แล้วนะภาพลักษณ์สโมสรสำคัญนะฮะเองจะรู้สึกกดดันจากรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่แต่เองมีชื่อบิวติดตัวถ้าสโมสรไม่มีคนดูแลก็ดูแลตัวเองหน่อยเหอะทุเรศจัดๆอ่า <laughs> เข้าหนัก ปากแจ๋วจังอ่ะเตรียมลานจอดรถทัวร์ได้เลยหนุ่ม คลิปล่างไอคนที่ตะโกนมันใครวะครับจะได้จำถูกอย่างเอาเลยว่ะไอ้น้องโลกมันกว้างนะครับดึงปลั๊กออกก็ไม่ได้เก่งแล้วนะครับอ่ามาถึงเรื่องตบตีละ จะออกมาเอาถึงในชีวิตจริงกันแล้วนะแต่โดนตบโดนอะไรก็ก็อ่า ก็เนี่ย ด้วยความที่แบบมันไม่ได้พูดออกไปว่ามันกลุ่มไหนอะเข้าใจปะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงเกิดเหตุการณ์เป็นแบบเนี้ยเนี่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 ยเยอะแยะหมดเลยนะเออเนี่ยมั้ย คือแบบมันไม่ได้พูดออกไปทั้งหมดว่ามันมันมันพูดถึงแฟนคลับกลุ่มไหน แฟนคลับที่เขาหวังดีเนี่ยมันไม่ได้ด่าแฟนคลับที่เขาหวังดีแต่มันด่าคนที่เข้ามาด่าทีม เข้ามาด่าเรื่องเจ้าแมนเข้ามาด่าโค้ชอะไรอย่างเงี้ย อ่าประมาณนั้นเนอะไหม คลิปล่างใครพูดเนี่ยถ้ามาระหว่างทัวร์มูมูไลฟ์กับช่องแชทน่าจะไฟลุกเลยรอบที่แล้วของ Eaddy ยังพอเข้าใจได้ว่าด่าพวกเกียนแต่อันนี้ถึงจะด่าเกียนแต่ก็น่าจะมีแฟนคลับบางคนที่ตามเชียร์หลายคนอยากรู้อันเนี้ยถูกต้องคือพี่คนนี้เข้าใจผิดอย่างชัดเจนเลยถูกปะจากการที่ไอ้แมวเนี่ยไม่ได้บอกถูกไหม ก็เนี่ยคือเป็นผมก็อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบว่าไอ้แมวมันด่าคนที่เขาหวังดีทำไมวะอะไรเงี้ยนะซึ่งไอ้แมวมันด่าแต่เกลียนเท่านั้นด่าเกลียนเท่านั้นไม่ได้ด่าคนที่ตามเชียร์และหลายคนที่เขาสงสัยถึงเรื่องเจ้าแมนนะครับ เป็นอย่างนั้นเอออันนี้เป็นจุดพลาดอย่างหนึ่งเลยที่ มันไม่ได้โฟกัสตรงเนี้ยประมาณนั้นนะ สาม เอ ที่ว่ากายยังได้เงินเท่าทีมเองเลยทัวร์นี้อ่ะเป็นเปรียบเทียบทีมอื่นไปเทียบทีมอื่นไป เสียดายที่เคยเชียร์คนนี้ตอนอยู่มิดอ้าวไม่ใช่อันนี้ต้องเป็น แมวพูดผมนี่แหละคนหนึ่งที่เชียร์แล้วอยากรู้อ่ะเนี่ยพี่คนนี้เขาว่าเชียร์แต่พี่เขาหนักมากเลย <laughs> พี่เขาหนักมาก อยากในใจมีอยู่เป็นหมื่นล้านคำตอนนี้เลิกเชียร์ถาวรคือพี่เขากลายเป็นคนที่เข้าใจผิดกับคำพูดไอ้แมวไปเลยอ่ะเนอะปะพี่คนเนี้ย คือไอ้แมวแมวพลาดคำพูดตรงนี้ไปเลยอ่ะกลายว่าพี่คนนี้เข้าใจผิดไปเลยอ่ะแต่พี่เข้าหนักมากเลยนะเข้าหนักมากเข้าหนักมากสะทุนกันเลยทีเดียวนะ จะพูดเอาสะใจมันอะไรก็แล้วแต่เนาะตามสบายคนชอบเพิ่มไม่รู้แต่คนเกลียดเพิ่มขึ้นแน่นอน not surprise ตามนั้น ทั้งทีมผมเชียร์ให้คนอาซี่คนเดียวที่เหลือไม่ถูกชะตาปากอย่างใจอย่างขอโทษครับขอโทษ ไอ้บีมมึงรอดไป ปากอย่างเก่งเลยครับอ้าวปากดีจังหวะเด็กพวกนี้เก่าจัดแหมอุตส่าห์เชียร์ตูได้ทีมแช่งแล้ว คือถ้าจะพูดถ่อยแบบนี้ก็ควรจะหุบปากไปดีกว่านะมันผลเสียต่อทั้งทีมเพื่อนร่วมทีม ไม่ถืออาชีพแต่ผู้เล่นยันแฟนคลับยกหางเลียไข่กันสนุกเลยแต่การลองทีมฟุตบอลโดนเรียกเข้าห้องเย็นไปแล้ว อย่างนั้นไป pro player ที่ attitude ดีที่สุดให้ minoru ทำไมไม่เอาอย่างพี่ๆโดนดราม่าอีกครั้งเจ้าบอยก็ไม่เคยถอยเลยมีเหตุผลมีวุฒิภาวะตลอด ถ้าคนในทีมหรือใครที่รู้จักผ่านเข้ามาอ่านจำคำพูดไว้นะพ่อคนถ่อยอย่าพลาดนะ อย่ามาบอกชอบซ้ำคนล้มนะจากเชียร์มาตลอดกลายเป็นตามแช่งสุดท้ายผลเป็นไงไม่รู้ถ้าล้มเมื่อไหร่ตัวจะโถมอย่าพลาดนะน้องกด ดูดิเห็นปะ มันมีคนเข้าใจผิดเยอะเลยอะนะเห็นนะ คือผมอยากจะพูดประมาณว่าแบบว่าเชย มัน เนาะ เนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยคือคนที่เราเราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดเนี่ยแต่ดันมีคนเข้าใจผิดเยอะไปหมดเลยมันน่ามันน่าที่จะมันน่ามันน่าอึดอัดเนาะน่าไหม มันน่าอึดอัดเนาะที่แบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอะคือเจตนาการพูดของเรามันไม่ได้แบบนั้นแต่การว่าคนเขาไม่ได้เข้าใจคำพูดของเราว่าเราจะสื่อถึงอะไรเพราะว่าเราพูดไม่เคลียร์นะ เราพูดไม่เคลียร์มันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย นึกออกปะอืม ซะงั้นน่ะนะ ไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลยไม่น่าจุดไฟใน เอส เอส เลย เอส เอส ที่มีสถิติตามแช่งแล้วเปรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยสิ มีสีหน้าใกล้หมดละ เลิกเชียร์ครับด่าแบบนี้ แนนคลิปหัวกระทู้อารมณ์มาเต็มกระแทกเสียงหยาบแบบไม่จำเป็นเรื่องนี้ไม่ได้มีใครโจมตีอะไรเขาแค่มาถามว่าทำไมถึงไม่ได้ลงตอบดีๆก็จบ ไม่มีคำเหตุผลให้หยาบและหยาบเกิน <laughs> อันเนี้ยผมย้ายหนึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีใครโจมตีอะไรเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะครับเรื่องเจ้าแมนเนี่ย ของจริงนะครับของจริง ผมบอกเลยของจริงเข้ามาด่ายันโค้ชนะครับยัน player นะครับ inbox นะครับ ถาโถมนะครับคือบางคนไม่ได้รู้อะไรแล้วก็เข้ามา complain ถึงตัวหลักถึงโค้ชถึงต่างๆนานานะ แต่สุดท้ายแล้วก็มาใน concept เดิม ไอ้แมวมันไม่ได้ไอ้แมวไม่ได้พูดให้ครอบคลุม ได้ได้เกมมาใกล้หมดแล้วสี่หน้าแล้วไอ้แมวไม่ได้พูดให้ครอบคลุมทั้งหมดว่ามันว่าใครกลายเป็นว่าพี่คนนี้เขาก็เข้าใจผิดไปอีกคนหนึ่งเหมือนกันว่า ไอ้แมวด่ากราดด่าทุกคนด่าทุกคนเลยอ่าอันนั้น ในเซตนี่กระแสที่ตัวเองมาแท้ๆเสียดายถ้าเลือกต่อไปดีแบบไม่ด่ากันเผื่อได้แฟนคลับทีมใหม่กลับไปเพียบที่มาจะได้ พี่อาจจะคิดว่าคนไม่เข้าใจไม่อยากเชียร์ให้ง้อเชียร์ใครเข้าใจก็รับได้ก็เชียร์ไปมันก็ถูกแต่อาจจะคิดถึงผลประโยชน์ในแง่นึงแล้วมันเสียดายแทนการเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้ง อยู่ที่เจตนา แต่นี่คือแฟนคลับหรือคนที่ตามเชียร์อยากรู้เลยเรื่องเจ้าแมนแต่ยังว่านะฟอร์มอ่าไปงั้นอีก เจ้าแมนก็ตำแหน่งเดียวกับตัวเองไฟล้นก้นเป็นธรรมดาสันดานเลยแตกเอาเอาหนักจัดอีกแล้วคนนี้พี่โอลิเวอร์ ก็ยัง concept เดิมอยู่ เข้าใจผิดเหมือนเดิมไอ้แมวมันไม่ได้ด่าแฟนคลับที่ ที่ไอเนี่ยที่ที่ที่เขาเรียกอะไรนะที่ ที่หวังดีเออเอาจบแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับพี่เข้าใจปะถึงจุดจุดหนึ่งที่บางทีอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วมันมีคนมาด่าเราในเรื่องที่เราไม่ได้คิดแบบนั้นอ่ะพี่ลองคิดสภาพนะเราอาจจะแบบ don't give a fuck ได้ก็จริงนะครับอาจจะไม่สนใจอะไรเลยก็ได้ไม่ต้องแคร์หรอกเขาจะเกลียดเราก็จะแล้วไงเรารู้ตัวเองก็พอแต่มันจะติดอยู่ในใจเล็กๆแล้วแบบไอ้เชี่ยกูไม่ได้คิดแบบนั้นนะเว้ย กูไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะเว้ยกูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นนะเว้ย แต่แบบมีคนเข้ามาด่าเราถาโถมเราเยอะมากว่าทำไมเราทำทำไมเราอย่างงู้นทำไมเราอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นกับเรื่องที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น มันจะติดอยู่ในใจเว้ยมันจะติดอยู่ในใจนะครับ มันจะติดอยู่ในใจที่มันแบบ มันอึดอัดอยู่ในใจว่าแบบ มันอยากจะพูดออกไป มันจะบอกว่าช่างแม่งช่างแม่งก็ได้แหละแต่สุดท้ายแล้วมัน มันไม่เหมือนการที่เข้ามาด่ากราดว่าแบบ โอ้ทีมโง่ทีมขยะไอ้สัตว์โง่ควายกระจอกตายไปเถอะอันนี้มันไม่ใช่ไม่อะไรอ่ะแต่บางแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่แบบ คนเขาเข้าใจผิดในคำพูดที่เราจะสื่อเนอะปะเราไม่ได้ตั้งใจจะสื่อคนที่เขา อะไรแบบนั้นอะแต่แบบ เออเข้าใจนะมันจะติดอยู่ข้างในเว้ยมันจะติดอยู่ข้างในครับ มันจะติดอยู่ข้างใน มันจะติดอยู่ข้างในนั้นอะ ประมาณนั้น ที่มันอยากจะพูดออกมามันคนละกรณีกับการที่แบบว่าเราโดนด่าจากเรื่องอะไรพูด toxic toxic ก็เอออะอันนั้นเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก มันสามารถ don't give a fuck ได้ไม่ต้องสนใจช่างแม่งได้ แต่ถ้าเกิดคนด่าเราในเรื่องที่เราไม่ได้ทำอ่ะมันค่อนข้างที่จะอึดอัดนะเว้ยจริง เออ แต่ถ้านักแข่งไม่บอกคนอื่นก็ยากที่จะเข้าใจตอนนี้พูดเข้าใจได้ผมไม่รู้ว่าพี่ๆใน SoccerSuck เขาจะฟังอยู่หรือเปล่านะถ้าเขาฟังอยู่ก็คงดีครับ จะได้เข้าใจเข้าใจเคลียร์กันไปว่าแบบว่าใช่เราเราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นนะเออ ใครจะใครจะไปด่าแฟนคลับเนาะแฟนคลับเขาเชียร์เราจะตาย เชียร์เราจะตายเราเล่นดีเล่นอะไรก็ยังตามเชียร์อยู่นะครับ แต่แม้มันด่าคนที่เข้ามา toxic ใส่อ่ะด่าแบบ ด่าโค้ชเข้ามา inbox ด่าด้วยซ้ำอ่ะบางคนนะนะ ไปกันใหญ่เลยอ่ะเรื่องเจ้าแมนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าบางคนมาถามว่าทำไมถึงไม่เอาเจ้าแมนลงครับแค่นั้นเนี่ยซึ่งคนแบบนั้นอ่ะมันเยอะจะตายซึ่งไอ้แมวก็ไม่ได้ว่าคนแบบนั้นหรอกปะ คือคนที่มาถามดีๆว่าแบบ ทำไมถึงไม่เอาเจ้าแมนลงอยากรู้อยากสงสัยเงี้ยไอ้แมวไม่ได้ด่านะ เจอเรื่องผมน้ำตาลสุดขึ้น มันก็เป็นแบบผมแนวนี้แหละผมก็รู้สึกว่า วิธีง่ายๆครับไม่พูดเหี้ยเลย <laughs> ไม่พูด เก็บไว้ รูซิปเล่นเกมตั้งใจเล่น และระวังทุกๆคำพูดนะ คือถ้าเกิดสมมติจะพูดอะไรที่ มึงจะโดนตัดเนี่ยมึงจะโดนคนโฟกัสแล้วมึงกำลังจะโดนคนสนใจเนี่ยเป็นประเด็นที่ร้อนแรงและมีคนที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนี่ย shut your mouth เลยนะครับไม่พูดไม่พูดไม่โดนด่า <laughs> หรืออาจจะพูดให้มันกระชับนะคือถ้าเกิดผมจะต้องพูดอ่ะผมจะพูดกระชับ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  และผมจะไม่ด่า ถ้าผมไม่จำเป็นจริงๆเออ จบเลยแค่นี้คือจบเลยนะ ไปครับขอบคุณมากนะใครที่คอยเชียร์ก็แต่ใครที่เข้าใจผิดไปแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูที่ผม stream นี่ก็ทำไงได้เนาะ ก็ถือว่าเราได้อธิบายไปแล้วแล้วกัน ไม่รู้ว่าพวกพี่ๆในในนั้นเขาจะเข้ามาดูเราครบทุกคนไหม แต่ที่ผมอยากให้เขาเข้ามาดูจริงๆเลยเนี่ยคือพี่โอลิเวอร์นะโอลิเวอร์เซเว่น ผมอยากจะบอกว่า ใจเย็นก่อนนะพี่ <laughs> เฮ้ยแม้ว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะครับผม อย่าเพิ่งเรียกเราว่าเป็นสถุนเลยนะ นะครับผม เราก็ พยายามทำผลงานออกมาให้มันดีที่สุดแต่แล้วกันนะเนาะ <laughs> แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กด้วยแหละ คำพงคำพูดอะไรบางทีเราโดนช่องแชทอะไรที่มัน toxic ด่าเข้ามาเข้ามาเข้ามันก็อึดอัดนะครับแต่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะด่าคนที่หวังดีแน่นอนนะครับ คนที่เข้ามาพูดสุภาพเนี่ยคนทั้งทั้งทีมผมเพื่อนทุกคนของผมเนี่ยไม่มีใครแบบนั้นแน่นอนครับผมมั่นใจว่า ทีมผมเนี่ย ถูกบ่มเพาะเรื่องมารยาทในการพูดมาได้อย่างค่อนข้างดีอยู่นะ เออ กับแฟนคลับเนี่ย กับคนที่เขาเป็น support เนี่ยเพื่อนผมพูดดีทุกคนนะครับ แต่กับคนที่ด่าเนี่ย อ้าว แต่คนที่ด่าเนี่ยมันอาจจะมีบ้างที่แบบจะพูดทอนกลับไปบ้างว่าแบบเออนึกออกปะเข้ามาด่าเรา toxic ใส่เราเลยมันก็อาจจะมีบ้างเพราะเราก็เป็นคนนะเนาะ แต่คือเราอยู่ที่เนี่ย เรา ค่อยได้นะ ถ้าไม่ติดว่าเล่นเกมแล้วแล้วแบบก็มาดีสัตว์ก็มาดีเฮียก็ก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะเออ <laughs> ก็เป็นคนที่พูดดีอะเนอะวะมีโคมีครับตลอดอะถูกปะล่ะเวลาคนดูคนดูนะพูดดีอะ เออ ประมาณนั้นผมเชื่อว่าทีมผมอะเพื่อนผมนิสัยดีทุกคนนะครับ ไม่ไม่มีใครอยากจะด่าแฟนคลับที่เขาหวังดีแน่นอน